คุณโทนี่บอกว่า
บางคนบอกเดี๋ยวรอให้เหรียญลงแล้วค่อยไป convert ไปแลกเอา
ให้เราเก็บเหรียญ FMC นะครับให้ได้เยอะๆเพราะ
วันนี้เราพลาด
มีโอกาส ไปขึ้นที่หนึ่งดอลลาร์นะครับดูเดี๋ยวดูว่าเหตุผลทำไมให้เก็บที่หนึ่งดอลลาร์นะครับ
เพราะเหรียญไม่เคยลงเลยขึ้นแล้วขึ้นเลย มีแต่ย่อนิดเดียว บางคนบอกว่าวันนั้นมันขึ้นมายี่สิบเก้าทำไมยี่สิบเจ็ดดีเลยค่ะ
นี่คือเหรียญที่ไม่มีวาฬไม่มีกองทุนนะครับ
ติ๊กชอบมาก ติ๊กจะได้ convert ในราคาที่มันถูกๆไง
ที่เข้ามาปั่นเข้ามาป่วน
จะได้ปริมาณเหรียญจำนวนเหรียญเปเน็ตที่มันขึ้น
เหรียญ ค่อยๆขึ้นนะครับปรับตัวขึ้นแล้วก็ออกข้างนะครับย่อนิดนึงแล้วก็ปรับตัวขึ้น
แต่ถ้าวันนี้คุณรอให้เปเน็ตนี่ขึ้นไปหนึ่งดอลลาร์
นี่คือความเสถียร นะบอกเลยว่าโอกาสนะครับของเหรียญที่จะเติบโตขึ้นในอนาคตนะครับ
เวลาคุณ convert ขั้นต่ำสิบเหรียญคุณก็ได้สิบเปเน็ต
เป็นไปได้สูงนะนะครับ
แต่ถ้าวันนี้เปเน็ตยังอยู่ที่ราคายี่สิบเจ็ด
และมาดูนะครับในส่วนของ
ยี่สิบแปดบาท
อ่าเว็บไซต์นะครับเพิ่มเติมในส่วนของ
คุณ convert สิบดอลลาร์
ระบบ Ecosystem ครับ
คุณก็ได้สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเปเน็ต
วันนี้ HeyoTrip นะครับแอปพลิเคชันของการท่องเที่ยว
เห็นไหมคะ อยู่ที่เรา
วันนี้ถ้าดูนะครับค้นหาในเมืองไทย
เราจะเห็นเลยว่าวันนี้ชุมชนเติบโต
มีที่พักนะครับ
อันนี้ยอดซื้อเหรียญเปเน็ตนะคะพันเจ็ดร้อยล้าน
เยอะมากครับ วันนี้นะครับ เยอะมาก
ทำไมอ่ะ เขาชุมชนรู้ไง เรามีระบบฝาก
ภูเก็ตนะครับมีมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย
ฝากแล้วเงิน
ห้องพักเลยทีเดียว
งอก
นะครับ
ติ๊กใช้คำว่างอกนะ มันเพิ่มจากเงินจำนวนเดิมที่เรามี
มีอ่าบุรีรัมย์นะครับ
นะปันผลรายเดือนแต่จ่ายเป็นรายวัน
มากกว่าหกสิบเจ็ดนะครับมีแบงกอกมากกว่าสามพัน
นะคะแล้วเราก็มีรายได้แบบ happy อ่ะ
ห้องพักนะครับเชียงใหม่เชียงราย
คนก็เลยไม่ขายเหรียญนี้เลย
นะครับสามารถที่จะเข้าไปเช็คได้หมดเลยนะครับเชียงรายเชียงใหม่ไหม
มีแต่จะฝากเพิ่มฝากเพิ่ม มันเลยทำให้การซื้อขายต่อวันนี่สูงมาก
หนึ่งพัน กว่า ภูเก็ตนะครับมีมากกว่า หนึ่งพัน
นะคะ
สี่ร้อย แห่งครับอ่ะลองเพิ่มลองเข้าไป search ดูนิดนึงครับ
แล้วเหรียญที่สองเห็นไหมคะ นี่คือเหรียญแจกฟรี เท่าไหร่คะ
ที่พักราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
หกร้อยกว่าล้านค่ะวันนี้
วันนี้เราลองเลือกนะครับราคาที่เป็น
เพราะทุกคนรู้ว่าเหรียญนี้จะใช้
อ่ะ lowest price นะครับราคาที่ถูกที่สุดแล้วกัน
เป็นค่าแก๊สบนบล็อกเชนของเราเอง
เห็นไหมว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่เก้าดอลลาร์หรือ
และที่สำคัญสองเหรียญนี้สามารถนะใช้จองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินได้ทั่วโลก
สิบดอลลาร์นะครับราคาแค่ สามร้อยกว่าๆนะครับช่วงนี้เป็นหน้าโลนะครับราคาเราก็สามารถ
นี่คือความ
จองที่พักโรงแรมได้ในราคาที่
ที่ติ๊กมองแล้วอะติ๊กเห็นข้อมูลอะ
ถูกนะครับเห็นไหม
เพราะติ๊กเป็นคนที่เจาะลึก
เลือกได้ครับวันนี้เราสามารถ
มากๆกับข้อมูล
จองที่พักโรงแรมนะครับได้จริงๆ
นะคะ แล้วติ๊ก ก็คือ
นะครับพามาดูในส่วนของ
ไปดูนะว่ากระดานนี้มีจริงไหม
ภาพรวมทั้งหมด จองที่พัก
นะคะซึ่งข้อมูลเนี่ย
จองไฟล์บินต่างๆนะครับได้
เราค่อยไปอ่านเพิ่มเติมตรงนี้
ทั่วโลกครับ และยังมีส่วนลดนะครับอีกมากมาย
มันมีให้หมด นะแล้วบางคนถามเหรียญมีอยู่จริงไหมนี่
เมื่อจองผ่านแอปพลิเคชันของเรา นะครับทั้งเอเชียยุโรปนะครับโอเชียเนีย
คุณไปพิมพ์ในแว่นขยายนะคะ พิมพ์เลย
นะครับอเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะครับ
ดูกราฟค่ะ เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญปั่น
รวมถึงเที่ยวบินต่างๆก็เข้าร่วมอย่างมากมายนะครับกับโปร
ค่อยๆขึ้น ตามชุมชน
การ Paynet ของเราที่สำคัญนะครับ
ตอนที่ที่ เค วาย ซีที่เค
ทุกอย่างนะครับ
วายซีกระดานคนที่สองล้านนิดๆผ่านมาแค่สี่สามสี่เดือน
ไม่ว่าจะเป็น จองที่พักโรงแรมหรือ นะครับไฟล์บินต่างๆเราสามารถใช้เหรียญ
ห้าเดือนทะลุมาที่ห้าล้านแล้วอะ
เอฟเอ็มซี เหรียญ Paynet เหรียญยู ทีเหรียญ
เหรียญมันก็เลยขึ้นตามชุมชนเนี่ยค่ะ
Bitcoin เหรียญ Ethereum แล้วก็เหรียญ Tron ซึ่งเป็นเหรียญที่อยู่ในกระดานเทรด FMCPAY ของเราเนี่ยนะครับเราก็สามารถทำธุรกรรม
เพราะฉะนั้นวันนี้เหรียญคริปโตเคอเรนซีทุกเหรียญ จะโตหรือไม่โตอยู่ที่ชุมชน
ได้เลยครับ มาดูในส่วนของ Coin
เอา มาใช้ได้จริงหรือไม่เหรียญนั้น
Cap New นะครับ วันนี้รู้ได้อย่างไรนะครับธุรกิจของเรา
ถ้าวันนี้มีแต่เงิน
เราเป็นสปอนเซอร์หลักเห็นไหมครับว่าเรามีเหรียญ Paynet
ก็จะมีแต่การซื้อการขาย
นะครับและเหรียญ เอ็ม ซี เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับสำหรับ
แล้วส่วนใหญ่เหรียญไหนที่เป็นนายทุนนี่จบทุกเหรียญ
เว็บไซต์สำหรับตรวจสอบเหรียญ
เพราะนายทุน
list เหรียญนะครับ Coin Cap New ครับ
สร้างเหรียญมา เขาสร้างแล้วเขาต้องการกำไร แต่ต้นทุนเขาคือศูนย์บาท
และเหรียญทุกๆเหรียญที่ list อยู่บน CoinGape
พอเปิดตัวมาปั๊บเขาปั่นเหรียญให้เหรียญขึ้นโอ้ยเราวิ่งเข้าไปซื้อเลย
ก็จะรับการโปรโมทได้รับการประชาสัมพันธ์นะครับผ่านช่องทางของ New FMCPay สร้างความเข้มแข็ง
พอวิ่ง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 เหรียญมันขึ้นขึ้นขึ้น
สร้างระบบชุมชนนะครับที่
พอในจังหวะที่วันเนี้ย
ส่งเสริมให้ระบบ Ecosystem ของเราได้เป็น
นักลงทุนที่สร้างเหรียญพอใจและเทขาย
อย่างดีครับ
ไอเราที่ไปซื้อเนี่ยติดดอยทุกทุกราคาถูกต้องไหม
อ่า และวันนี้นะครับ เป้าหมายนะครับนี่คือนะครับ
นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าเหรียญนายทุน แต่ของเราไม่ใช่เลย
Roadmap สี่ปีที่ผ่านมานะครับสร้างเสร็จหมดแล้ว
เพราะวันนี้เขาสร้างธุรกิจจริง มีชุมชนจริง
ปีสองพันยี่สิบห้า นะครับ
เหรียญเอาไปใช้ได้จริงจอง
จะ list on Binance
โรงแรมจองตั๋วเครื่องบิน
เมื่อเหรียญนะครับของเรา list on Binance ซึ่งเป็นกระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลก
นะคะซึ่งเมื่อวานเนาะน้องรัฐได้โชว์ว่าพี่คมมี่จองจากภูเก็ตมาที่กรุงเทพ
ย่อมส่งผลให้ราคาของเหรียญ Paynet นะครับ มีราคาที่สูงขึ้นแน่นอนครับ
ใช้เหรียญเปเน็ตจอง
มาดูในส่วนของไฟล์
คือวันนี้มันจองได้แล้วอะ
Mark Coin นะครับ
นะคะ
นะครับนี่คือข้อมูลที่ผมกล่าวมาข้างต้นมีที่พักมากกว่า
นี่คือแพลตฟอร์มที่ล้ำหน้ากว่าทุกๆแพลตฟอร์ม
ห้า ล้านแห่ง สามสิบ ล้านห้องพัก
นะคะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบสองประเทศจากสนามบินกว่า
เหรียญของเราไม่ปั่น
หกพันแห่งครับ
แล้วติ๊กเชื่อค่ะปี
ซึ่งใช้ในแอปพลิเคชัน HeyYoTrip ใช้เหรียญ
สองพันยี่สิบแปด
Paynet แล้วก็เหรียญเอ็ม
หนึ่งร้อยล้าน user
ซีเป็นเหรียญหลักครับ นี่คือ Roadmap นะครับที่เป็นระบบ Ecosystem ของเราทั้งหมดครับ
เป็นไปได้ไหมติ๊กว่าเป็นไปได้ เพราะวันนี้ในไทยแลนด์น่ะ
อ่านะครับ
ที่เข้ามาเดือนแรกนี่เป็นพันเนาะ
โอเคนะครับพามาดูในส่วนของเว็บไซต์แล้วนะครับก็พา
แต่วันนี้มันก้าวกระโดด ดูจากอะไร ดูจากยอด staking ค่ะ
ย้อนกลับมาดูในส่วนของ PowerPoint ครับ
ซึ่งวันนี้แต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ staking แค่หนึ่ง
ให้ได้รู้ที่มาที่ไปของรายได้ ว่าเอารายได้จากไหนมาจ่ายครับ
แต่เป็นสองเป็นสาม เป็นสี่เอาเงินมาฝากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคนเก่าเติมคนใหม่เพิ่ม
วันนี้ สรุปโครงการนะครับ Staking ของเรานะครับกับแพลตฟอร์มนะครับ เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
นี่คือธุรกิจที่ต่างจากทุกๆตัวเลยที่ติ๊ก
ซึ่งการถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับกองทุนเหมือนกับ Validator นะครับ
เคยทำมาแล้ว
เราเป็นกลุ่มย่อยที่เอาเงินเข้ามาร่วม Staking นะครับวันนี้
มันว้าวมากๆ และทุกคนประสบความสำเร็จ
จุดเด่นของโครงการเลยนะครับ
เห็นไหมคะ
เริ่มต้นโครงการตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
แล้วติ๊กบอกเลยว่าเหรียญเนี้ย
นะครับ ผลตอบแทนคงเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงตลอดสี่ปีเต็มที่ผ่านมาย่างเข้าปีที่
อีกสามปี อันนี้คือเป้าหมายนะ
ห้า ครับ
หนึ่งร้อยดอลลาร์
วันนี้ เรายังเปิดโอกาสให้เข้าร่วมสร้างธุรกิจขยายชุมชนไปกับระบบ
ด้วยเหตุผลอะไร
Ecosystem ได้นะครับ
ปีนี้ค่ะเหรียญเปเน็ตจะ list บน Binance
สามารถที่จะรับรายได้ปันผลสร้างกระแสเงินสด และสร้างมูลค่าเพิ่มสินทรัพย์ได้เป็นอย่างดี
ลุ้นกันนะไตรมาสที่สามหรือที่สี่
นะครับ วันนี้
แต่ปีนี้แน่ๆ
ยกตัวอย่างในการ Staking นะครับ วันนี้หลายๆคนบอกว่า
สองคือ
ไม่เข้าใจในบทของการ Staking การ Staking มันสามารถที่จะเพิ่มทั้งจำนวน
ปีสองพันยี่สิบแปด กระดานของเราจะต้องเข้าสู่ NASDAQ
ปริมาณนะครับเพิ่มทั้งจำนวนของเหรียญ
อันนี้เขาเตรียมมาแล้วนะคะสี่ปีที่ผ่านมา
รวมถึงเพิ่มทั้งมูลค่าของสินทรัพย์
timing มันได้ เลยเลยไปจบที่ปีสองพันยี่สิบแปด
ของเหรียญ Paynet ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมจะยกตัวอย่างกับแพ็กเกจ สามพัน
แสดงว่าวันนี้ถ้าเราเข้า NASDAQ
วันนี้นะครับ สมมติวันนี้นะครับเราทำการนะครับซื้อแพ็กเกจสามพันโดยใช้เหรียญ
เหรียญเราจากยี่สิบเจ็ดบาทมันจะขึ้นหนึ่งร้อยไม่ได้เหรอคะ
อ่านะครับดอลลาร์นี่ครับแพ็กเกจ
คิดตามติ๊กนะ
สามพัน เพื่อที่จะไปซื้อเหรียญ Paynet ครับ
แล้ววันนี้ชุมชนเรา ห้า ล้าน
จำนวนเหรียญ Paynet ที่จะได้ก็ขึ้นอยู่กับราคาของเหรียญ Paynet ณปัจจุบัน
ที่เควาย ซีบนกระดานผ่าน แล้วห้าล้านคนไปชวนแค่หนึ่งคนก็เป็น
แต่ที่แน่ๆคือเราใช้
สิบล้าน พอ สิบ ล้านคนไปชวนแค่หนึ่งคนเป็น
สามพันยู เอส ดี ที ครับเพื่อไปซื้อเหรียญ
ยี่สิบล้าน
Paynet
ยี่สิบล้านไปชวนอีกหนึ่งคนเป็น
แล้วมาทำการ Staking ไว้บนแพลตฟอร์มของเราครับ
สี่สิบล้านสี่สิบล้านไปชวนคน แปดสิบ มันจะไม่ได้ร้อยล้านได้อย่างไร
เหรียญ Paynet เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ
คิดแค่หนึ่งนะหนึ่งแตกหนึ่งนะคะ
ซึ่งราคาตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างวันนี้
นี่คือการเติบโตแบบก้าวกระโดด
เมื่อ นะครับประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่แล้ว ราคาอยู่ที่
ทุกท่านเห็นอะไรไหม
ศูนย์จุดห้าดอลลาร์ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสของเราคือต้องเก็บเหรียญนี้ค่ะ
แต่ปัจจุบันราคาขึ้นมาที่ ศูนย์จุดแปด
เพราะ
นะครับ ผมก็เลยขอใช้ข้อมูลนี้
โอกาสที่ผ่านมา
ในการยกตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ
เมื่อสี่ปีที่แล้ว
จากการ Staking นะครับ ตัวอย่างแพ็กเกจ สามพัน รับปันผลเดือนละเท่าไหร่ครับเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
ระหว่างเหรียญบิตคอยน์อันนี้ติ๊กเทียบเลยนะเหรียญเบอร์หนึ่งเลย ระหว่าง PayNet ของเรากับบิตคอยน์
จะได้รับปันผลเดือนละ สองร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะครับสองร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์
ผ่านมาแล้วสี่ปีเพราะ PayNet สร้างมาแล้วสี่ปี
และเมื่อเราทำการเปลี่ยนนะครับ convert
ใครที่ถือเหรียญตั้งแต่สองบาท กำไรเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เปลี่ยนจาก ยู เอสดีทีเป็นเหรียญ PayNet เราก็จะได้เหรียญ PayNet
ส่วนใครที่ถือบิตคอยน์ก็ได้อยู่นะสี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
นะครับเป็น จำนวนทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบ เหรียญ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ถามพวกเราในห้องนี้
ต่อเดือน
การที่เราจะไปส่งต่อบอกผู้คนเนี่ย
เมื่อเราเก็บสะสม เราไม่มีความเดือดร้อนนะครับ
ระหว่างเก็บบิตคอยน์กับเก็บ PayNet
เราถือครองไว้
ณ เวลานี้
สะสมเดือนที่หนึ่ง เดือนที่สองเดือนที่สาม
คุณมีเงินหนึ่งแสน
จนครบสิบสอง เดือน เราจะสามารถสะสมเหรียญ PayNet ได้ทั้งหมดนะครับ
คุณจะไปซื้อเหรียญอะไร
ก็คือ
ถ้าหนึ่งแสนวันนี้ไม่ได้นะคะหนึ่งบิตคอยน์ก็ยังไม่ได้
เอาห้าร้อยสี่สิบเหรียญต่อเดือนนี่แหละครับคูณที่สอง
เพราะบิตคอยน์อยู่ที่สามล้านกว่า
จะได้รับเหรียญ PayNet ทั้งหมด หกพันสี่ร้อยแปดสิบ
แต่ถ้าวันนี้คุณเอาเงินหนึ่งแสนมาซื้อ PayNet คุณได้อย่างแน่ๆสามพันห้าร้อยเหรียญ
เหรียญ PayNet นะครับ นี่คือยกตัวอย่างนะว่าเหรียญราคา PayNet ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้าอยู่นะครับ
ไม่ได้แค่อย่างเดียว คุณเอามา staking หรือมาฝาก
และถ้าเราถือครองไว้ จนกระทั่งเหรียญ PayNet มีราคาที่สูงขึ้น
มันงอกให้คุณสูงสุดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
ไปจนถึง ห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งเหรียญ
นั่นหมายความว่าสามพันห้าร้อย
แล้วเราค่อยขายครับ
เหรียญเนี่ยมันได้มากกว่านั้นแน่ๆ
เพราะเรามีเหรียญ PayNet อยู่เท่าไหร่ครับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบเหรียญ
ในระยะเวลาแค่สองปี
คูณด้วย ห้า ดอลลาร์ครับ จะมีมูลค่าถึง
แสดงว่าวันนี้ถ้าคุณไม่ถอนเลยสองปีคุณได้เหรียญมาสัก
สามหมื่นสองพัน สี่ร้อย ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ
เท่าไหร่คะ หมื่นเหรียญนะ
มูลค่าของสินทรัพย์
PayNet ที่คุณฝาก เพราะวันนี้มันจ่ายสูงสุด
เงินเหรียญ PayNet ครับ
สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์
จาก
อันนี้สำหรับคนที่จะถือครองเฉยๆ
หกพันสี่ร้อยแปดสิบครับ
ไม่เกิดต้องต้องฝาก
และถ้าเรายังถือครองไว้เราไม่ขายนะหกพันสี่ร้อยแปดสิบ
มันถึงจะงอกให้เรา
ยังเหมือนเดิมนะจำนวนเท่าเดิมนี่แหละนะครับสิบสองเดือน
ถ้าหมื่นเหรียญนี้เราถือจนถือปีพศสองพันยี่สิบแปด
แล้วเราไปขายที่ราคาที่ สิบดอลลาร์ครับ
มันขึ้นมาร้อยดอลลาร์ที่ติ๊กบอก
จะส่งผลให้เรามีสินทรัพย์ที่มีมูลค่าถึง
คุณมีอยู่หมื่นเหรียญคุณจะมีเงินอีกเท่าไหร่
สองล้านสองแสนบาทโดยประมาณเลยทีเดียวครับ และถ้าเรายังถือครอง
เพราะวันนี้ติ๊กคิดข้ามช็อต
แล้วเราค่อยไปขายที่ราคาหนึ่งร้อยดอลลาร์ล่ะ
ไอ้เก้าเปอร์เซ็นต์นี้คือเศษนิดเดียวค่ะ
นะครับ
ที่เราได้
เราก็จะสามารถมีมูลค่าสินทรัพย์ถึง
แต่สิ่งที่ติ๊กมองเห็นตรงนี้ต่างหาก
ยี่สิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียว
ถ้าวันนี้เหรียญ PayNet ขึ้นไปที่หนึ่งร้อยดอลลาร์
จากการลงทุนแค่ครั้งแรกแค่
มันจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์มันจะขึ้นกี่หมื่นเปอร์เซ็นต์กี่แสนเปอร์เซ็นต์ล่ะคะ
สามพันเหรียญหรือประมาณ หนึ่งแสนบาทครับ แล้วราคาเหรียญ PayNet นะครับ
มันมากกว่าเก้าเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
จะไปขึ้นที่ ห้า ดอลลาร์ สิบดอลลาร์
วันนี้คิดให้ได้
หนึ่งร้อย ดอลลาร์
แต่สำหรับติ๊กติ๊กคิดไปแล้ว
มันเป็นไปได้หรือนะครับ มีที่มาที่ไปครับวันนี้มาดูว่าเมื่อเทียบกับเหรียญรุ่นพี่ของเราครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาส หลายคน จะไปซื้อบิตคอยน์
โอกาสรวยที่เรา
มันไม่ใช่โอกาสเราแล้ว
เคยหายไปนะครับ
เพราะโอกาสมันผ่านมาสิบห้าปีตอนนั้นหนึ่งบาทหก
อย่าง Bitcoin วันนี้นะครับ Bitcoin เป็นเหรียญประจำบล็อกเชนของ Bitcoin ครับ
สิบเก้า สตางค์เราไม่ได้รู้
Ethereum ก็เป็นเหรียญประจำบล็อกเชนของ Ethereum นะครับ Bitcoin ราคาเริ่มต้นอยู่ที่แค่
เราคิดว่ามันเป็น สิบแปดมงกุฎมันนี่เกมบ้างอะไรบ้าง
ประมาณสอง บาท สาม บาทนะครับ
สแกมบ้างเราเลยไม่ถือ
จากการซื้อขาย ปัจจุบันเติบโตขึ้นมาสองล้านกว่าเท่าสามล้านกว่าบาทครับ
แต่ปัจจุบันนี้ใครที่ถือบิตคอยน์เป็นมหาเศรษฐี แต่วันนี้ไม่สายค่ะ
Ethereum ราคายี่สิบเอ็ดบาทนะครับ
ติ๊กอยากให้ทุกคนมาเก็บ PayNet แล้วทุกคนจะเป็นมหาเศรษฐี
ปัจจุบัน ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทเติบโตขึ้นมาถึง
และที่สำคัญหลายคนถาม
หนึ่งหมื่นสี่พันเท่าครับ
อยู่กระดานไหนบ้าง
และผมก็รู้จักกระดานเทรดครั้งแรกก็คือกระดาน Binance เหรียญ
นี่ค่ะ
บี เอ็น บีราคาเริ่มต้นอยู่แค่สี่บาทครับปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ
Coinstore Windex และปีนี้จะ list บน Binance
สองหมื่น บาท เติบโตขึ้นมาเจ็ดเท่า
นี่คือข้อมูลที่เราจะต้องบอก
ผมก็ซื้อเหรียญ บี เอ็นบี ครับ ซื้อไว้เป็นค่าธรรมเนียมแค่นั้นเองครับ
ให้เขาเชื่อมั่น
แล้วก็ไปซื้อเหรียญ Bitcoin ซื้อเหรียญ Ethereum ครับซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปครับ
นะคะว่ามันตรวจสอบได้ แล้วจะเชื่อได้ยังไงว่ามันจะ list อยู่ใน Binance จริงหรือไม่
จนสุดท้าย ไม่ได้ถือครองไว้สักหนึ่งเหรียญเลยครับเราขายหมดครับ
เข้ามาที่เว็บไซต์
ถ้าเรารู้งี้ครับว่าโอกาสที่เหรียญนะครับ
นะคะ คุณไปดูเว็บไซต์ค่ะ เนี่ย
Bitcoin Ethereum หรือ บี เอ็น บี จะราคานะครับเติบโตได้ถึงปัจจุบันนี้
เพราะทุกผ่านมาตรงนี้มัน complete เขาเรียกว่ามันสมบูรณ์
นะครับเราก็คงจะไม่ขายหรอกครับ
เขาไม่ได้ใช้วาทกรรม
เราก็เก็บไว้ทั้งหมดอ่ารู้งี้เห็นไหมครับ
ไม่ได้แค่พูดอย่างเดียวแต่เขา
เราเสียโอกาสครับ Solana เช่นเดียวกัน
พัฒนา
เป็นเหรียญประจำบล็อกเชนของ Solana นะครับ
ลงมือทำจนมันเสร็จสมบูรณ์
ไม่มีบล็อกไม่มี Exchange นะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ติ๊กเชื่อ
ไม่มีระบบ Ecosystem
มัน list พอ list ปั๊บเหรียญพุ่ง
แต่สามารถเติบโตได้ถึง ห้าร้อยเท่าครับ
เพราะวันนี้นะคะ
และวันนี้เรารู้แล้ว
กระดาน Exchange Binance ผู้คนใช้เนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อย
ว่าเหรียญ PayNet เป็นเหรียญประจำ
หรือ สามร้อย
บล็อกเชน
ล้าน user
และมีระบบ Ecosystem ครับ
ถ้าวันนี้เขารู้ว่าเหรียญของเราจองแรมก็ได้จองตั๋วเครื่องบินก็ได้
เหรียญ FMC เป็นเหรียญประจำบล็อกเชน
เทรดหุ้นก็ได้ใครจะไม่มาแห่ซื้อเหรียญของเราล่ะ
และเป็นเหรียญประจำกระดาน FMCPay ของเราครับ และเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบแปด
มันก็จะขึ้นโดยธรรมชาติ
มีแผนที่จะเข้า ไอ พี โอตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ครับ
พอมีคนมาซื้อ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 เหรียญมันก็จะขึ้น
ส่งผลให้อีกสามปีข้างหน้านะครับ
แล้วเราถืออยู่แล้วอะ
ที่ Co-founder คาดการไว้
กำไรมหาศาลนะคะ
เหรียญ PayNet จากศูนย์จุดห้า
เพราะฉะนั้น
จะเป็นที่
นี่คือข้อมูล
หนึ่งร้อยเหรียญ
ที่วันนี้ทุกคนสามารถไปแบ่งปัน
ราคาเติบโตขึ้นมาสองร้อยเท่าเป็นไปได้ครับ
ให้ได้เลย
ราคาเหรียญ FMC จากศูนย์จุดสอง
และอีกเหรียญหนึ่งคือเหรียญนี้
ไปที่หนึ่ง
เห็นไหมคะ
ดอลลาร์ เติบโตขึ้นมาห้าร้อยเท่า
แค่นี้ติ๊กก็ว้าวแล้วอะ
เป็นไปได้ครับนี่คือคำคาดการณ์ของ
เพราะที่ผ่านมาติ๊กเก็บเหรียญที่ไม่มีมูลค่าเลย
Co-founder ครับ เหตุผลทำไมถึงให้เราเก็บเหรียญ FMC ให้ได้คนละ
ให้เราซื้อในราคาแพง
หนึ่งล้านเหรียญครับ
ขายในราคาถูกก็มี แต่วันนี้
ถ้าเราเก็บไว้ หนึ่ง ล้านเหรียญวันนี้
เราไม่ได้ลงทุนนะคะเหรียญเนี้ย
กระจายเป็นหนึ่ง ล้านดอลลาร์ในอีกสามปีข้างหน้าเราจะมี
เก็บฟรีอย่างเดียวแต่ตอนนี้มันขึ้นเอาขึ้นเอา
เงินเก็บที่มีสินทรัพย์มูลค่าถึง
นะคะ นี่แหละค่ะคือเหรียญที่จะใช้บนบล็อกเชนของเราเอง
สามสิบสามล้านบาทโดยประมาณเลยทีเดียวครับ
และเหรียญนี้ก็ใช้จองแรมจองตั๋วเครื่องบินได้แล้ว
และวันนี้นะครับ เรามาดูรุ่นพี่ของเรานะครับที่ทำการ
และที่สำคัญวันนี้หลายคนถามเหรียญนี้อยู่ในกระดานไหนบ้าง
staking ไว้ คุณแจ็คกี้นะครับ staking แพ็กเกจ สามพัน เหรียญไว้ทั้งหมดตอนนี้รวมแล้วสองร้อยหกสิบแพ็กเกจครับ
แม็กซีนะคะกระดานอันดับเจ็ดของโลก
ประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมา
CoinStore ค่ะ
ตอนนี้คุณแจ็คกี้มีรายได้มากกว่าสอง
แล้วติ๊กเชื่อว่าวันนี้ผู้คนจะหลั่งไหล
ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว
มาซื้อเหรียญนี้เมื่อเราเปิดบล็อกเชน
คุณแจ็คกี้ไม่ชอบชวนคนไม่ชอบแนะนำใคร
เพราะบล็อกเชนของเรา
นะครับ
จะล้ำกว่า Solana
ไม่ทำการตลาดขอเที่ยวอย่างเดียว
Solana บล็อกเชนนั้นนะคะมีแต่บล็อกเชนอย่าง
ทำการ staking ไว้สามารถจะ passive income ได้ครับ
เดียว แล้วก็มีนายทุนที่ร่วมกันสร้าง
คุณสวยนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นคู่ผัวเมียนะครับ
ปั่นเหรียญอย่างเดียวเลยยังโตเลย แต่วันนี้
สองคนเลยนะครับ สามีภรรยานะครับ
นะคะ
ขอโทษ
ชุมชนของ Paynet Staking
สามีภรรยาสองคนนี้นะครับ
มีชุมชนจริงเพราะเวลาตอนเค
ก็มีโอกาสได้ staking นะครับ
วาย ซี อ่ะบางคนบอกว่า
แพ็กเกจสามพันไว้สามแพ็กเกจณตอนนั้น
ผมสามารถโหลด บัตรประชาชนในมือถือผมไม่ได้นะคะ
แล้วนะครับเพื่อที่จะทดลองเพื่อที่จะศึกษาข้อมูล
แล้วเขาละเอียดอ่อนมากเขาต้องเช็คนะว่าคุณเป็นคนจริงหรือเปล่า
แต่ปัจจุบันนี้นะครับมั่นใจ ว่าโครงการของเรานะครับ
ตัวตนจริงไหมด้วย
สามารถที่จะอยู่ได้ยาวนะครับ
ไม่ใช่
เป็นโครงการที่มีของจริง ปัจจุบัน staking แพ็กเกจ สามพัน ไว้มากกว่า สองพัน แพ็กเกจครับ มีรายได้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบล้านบาทต่อเดือน
ข้อมูลนะที่บางคนถามติ๊กนะว่า
staking อย่างเดียวก็รวยได้ไม่ต้องทำการตลาดเห็นไหมไม่ต้องแนะนำคน
จะ รู้ได้อย่างไร ว่ากระดานของเราจะอยู่อันดับห้า
ไม่ต้องแนะนำใครแต่วันนี้ครับ
ทุกท่านดูนะคะอันนี้คืออันดับหนึ่งของโลก อันดับ
สำหรับคนที่
อ่าอันนี้คือคลายข้อสงสัยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ติ๊กปฏิเสธข้อมูลไม่ได้
นะครับบอกว่าวันนี้ทุนน้อย นะครับเหมือนผมเองนะครับ ก็เริ่มจากการที่
อันนี้คือยังไม่ถึงนะคะ
ไม่มีทุนเลยเหมือนกัน
ยังไม่ถึงตัวนี้นะคะนี่
ครับวันนั้นแค่สมัค ครฟรีไว้เฉยๆ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจ
วันนี้ตัวอย่างของคุณมาเรีย
คือวันนั้นติ๊กฟังพี่โคมี่เล่าแล้วตาติ๊กวาวมากเลยซึ่งพี่โคมี่ก็พูดเหมือนที่ติ๊กพูดให้พวกเราฟังนี่แหละโชว์เป็น step by step แล้วอธิบายติ๊กเข้าใจ
จะเป็นบุคคลที่บอกว่าเป็นไอดอลของหลายๆคน คุณมาเรียเองก็ หมดเนื้อหมดตัวนะครับด้วยเจอพิษของโควิดนะครับ
นะคะ เห็นไหมคะ
เปิดร้านเปิดธุรกิจไว้ก็เจ๊งหมด
อันดับหนึ่งเว็บไซต์ที่ lead คริปโตทั่วโลกคือ Coin Market Cap ซี
มีเหลืออย่างเดียวคือวันนั้นคือบัตรเครดิต ครับ แต่ได้รับโอกาสในเรื่องราวของ
ซี ก็คือเจ้าของกระดาน Binance ตัวนี้นะคะเป็นเจ้าของ
อ่าโครงการ Purchasing ของเรา
Gecko ค่ะเป็นอันดับสองเว็บไซต์เจ้าของคือนี้นะ
รับโอกาสเมื่อสี่ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
อันดับสามของเราตัวนี้เจ้าของกระดานคือเอฟ
สอง ปีกว่าๆวันนั้นคุณมาเรีย
เอ็ม ซีเห็นไหมคะ เขามีธุรกิจอะไรเราก็มีธุรกิจด้วยสร้างรายได้มหาศาล
นะครับใช้โอกาสนะครับ ใช้ก็ว่าตัดสินใจ
เพราะวันนี้ Coin Club News ตัวนี้มีเหรียญมาริสไม่ต่ำกว่าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เอาบัตรเครดิตนี้แหละครับ ไปกู้บัตรเครดิตรูดบัตรเครดิตได้มาสองพันห้าร้อย
กว่าเหรียญ มาเสียค่าธรรมเนียมแรกเข้าเนี่ยห้าพันถึง
เหรียญ ยังขาดอีก ห้าร้อยเหรียญยืมกับ upline ครับ
หมื่นดอลลาร์ต่อครั้งแรกเท่านั้นนะ
แล้วทำการ staking แพ็กเกจสามพัน ไว้ หนึ่งแพ็กเกจ
แล้วจ่ายเป็นรายเดือนรายอาทิตย์เพื่อให้โฆษณาด้วย
เริ่มศึกษาข้อมูลอย่างจริงจังนะครับ และเริ่มส่งมอบโอกาสให้กับเพื่อนให้กับญาติพี่น้อง
แสดงว่าธุรกิจนี้รวยไหมรวย
ให้กับผู้ที่สนใจ
แล้วไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ
ปัจจุบันคุณมาเรียนะครับ มีแพ็ก เกจที่เพิ่มขึ้นนะครับจาก
Heyo Trip ที่ติ๊กบอกว่ามันคือแพลตฟอร์มท่องเที่ยว
หนึ่ง แพ็กเกจเป็นสองร้อยแพ็กเกจเป็นสี่ร้อยแพ็กเกจเป็นห้าร้อยแพ็กเกจเป็นเจ็ดร้อยแพ็กเกจ
ซึ่งเราสามารถไปโหลดใน Play Store หรือ App Store ได้เลย
ปัจจุบันเจอกันที่
ใช้เหรียญคริปโตจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมได้ทั่วโลก
นครนายกเมื่อต้นเดือนที่แล้ว คุณมาเรียมีมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย
จองมาแล้วสี่ปี
หนึ่งพันเจ็ดสิบแปดแพ็กเกจครับ
แสดงว่าเป็นแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวที่ล้ำมาก
มีรายได้ ไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทต่อเดือน
เพราะหลายๆแพลตฟอร์มยังจองด้วยบัตรวีซ่า
เห็นไหมครับว่า คนที่ทำการตลาด
ยังจองกับคริปโตไม่ได้
มีโอกาสที่จะ staking
แต่ตอนนี้หลาย ๆ แพลตฟอร์มก็พัฒนาแล้วนะคะ
เพิ่ม มีโอกาสที่จะสะสมแพ็กเกจเพิ่ม
แล้วมีอะไรอีกตัวนี้ค่ะ
ได้ และผมคาดว่านะครับ
เหมือน Facebook เลย
จากข้อมูลสถิติทั้งหมด คุณมาเรียสิ้นปีนี้
แล้วก็มีตัวนี้อีก ซีแชท นะอันนี้ค่อยติดต่อ upline
มีโอกาสที่จะมีคอนโด
และวันนี้ค่ะสิ่งที่ติ๊ก
มากกว่าสองพันแพ็กเกจแน่นอนครับ
ประทับใจมาก ๆนั่นคือ
นี่คือคนที่มองเห็น
ระบบ staking
จากการทำการตลาดครับ
เขาเรียกว่าระบบ
และวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ฝากเงินคริปโต
ผู้ที่เปิดโอกาสให้เราวันนี้นะครับ
ปันผลรายเดือนแต่จ่ายเป็นรายวัน
คุณโคมี่ของเรานะครับรับโอกาสเมื่อ
คิด rate รายเดือนค่ะ
เดือนกันยายน
แต่จ่ายเป็นรายวัน
ปีสองพันยี่สิบเอ็ด สี่ปีที่ผ่านมาครับ
ซึ่งอันเนี้ย
รับโอกาสแต่ไม่เห็นโอกาส
ติ๊กก็วิเคราะห์ตาม
แต่ไม่ทิ้งโอกาสครับ
สามารถสมัครฟรีโดยที่เรายังไม่มีทุน
staking ไว้แพ็กเกจสิบเหรียญไว้หนึ่งแพ็กเกจนะครับ
หรือจองพื้นที่ไว้ได้เลย หรือจะ test ระบบก็ได้
และก็ไม่ได้สนใจเลย เพราะคิดว่าเป็น scam นะครับ
นะคะ ซึ่งวันนี้
กลัวจะเป็นแชร์ลูกโซ่
ทุกคนจะต้องสมัคร
และตอนนั้นท่านเองก็ประสบความสำเร็จอยู่กับธุรกิจนะครับ
สมัครฟรีนะคะ โดยที่
ออแคทอยู่นะครับท่านมีได้สูงท่านเป็นผู้นำนะครับ
ใครมีทุนอยากจะทำ
แต่วันนี้
ทำ
ด้วยเรื่องของโอกาสนะครับด้วยเรื่องของ
เขาเรียกอะไรนะ สร้างรายได้ก็สร้างได้
อ่าการที่
ทุกท่านเห็นไหมคะ
คุณโทนี่ของเรานะครับ co-founder
วันนี้ความปลอดภัยคือ
เขาเป็นนักการตลาดนะครับเขาก็ติดตามคุณโทนี่ของเรามาตลอด
ใครรู้ username เรา password เรา
โคมี่ของเรามาตลอดเขา
ไปเห็นว่าเรามีรายได้เท่าไหร่แต่เขาถอนเราไม่ได้
อ่าผู้นำของเราอยู่บนอ่านะครับโซเชียล
เพราะอะไรทูเอฟเออีกแล้ว
นะครับ มีการเคลื่อนไหวตลอด
เห็นไหมคะ มันอยู่ตรงนี้อีกละ
และ
เปลี่ยนทุกหนึ่งนาที
ได้ติดต่อมาบ่อยๆเมื่อเขาบินมาเมืองไทยแต่ก็
แสดงว่าวันนี้มีความปลอดภัยไหมคะปลอดภัย
โดนปฏิเสธทุกครั้งครับ และสุดท้ายนะครับก็ได้มาเจอกันที่ภูเก็ตครับ
นะคะ อ่ะ เดี๋ยวที่จะไปเอาเข้าไปดูนะคะ
เพราะว่าอยู่ใกล้กันกับพังงานะครับ และได้มาดูธุรกิจ
วันนั้นนะคะพี่คมมี่ไม่ได้เล่าตัวนี้เลย
ทุกอย่างที่ผ่านมาเมื่อสี่ปีที่แล้ว มันเป็นโรดแมป
ซึ่งติ๊กไม่รู้อ่ะ
แต่ปัจจุบันมันกลายเป็นระบบ Ecosystem แล้วทั้งหมด
กระดานดีเหรียญดี ระบบดีทุกอย่าง
และเป็นธุรกิจที่สามารถสร้าง
ติ๊กก็งงว่า ติ๊กจะสร้างรายได้ได้ยังไง
บุคคลที่ให้ประสบความสำเร็จมาอย่างมากมายนะครับวันนั้น
จนตอนเย็นค่ะ พี่คงไม่ว่าเดี๋ยวพี่จะเปิดประชุม
ไปโตที่ฟิลิปปินส์ไปโตที่อินโดนีเซียไปโตที่อินเดีย
ถ้างั้นเชิญที่เข้าไปฟังนะพี่
ไปโตที่แอฟริกานะครับ
มีแบบนี้ไหมคะ วันนี้ใครที่ส่งลิงก์ให้เพื่อนแล้ว
วันนี้ เราได้รับโอกาสนะครับ
บอกเดี๋ยวขอลิงก์มาฉันจะเข้าไปฟังถ้าคุณแบบนี้คุณสำเร็จแน่ๆ
และเราอยู่ในธุรกิจที่มีเป้าหมายชัดเจนครับ อีก
แต่ถ้าบางคนแบบเพื่อนส่งลิงก์ให้ก็ไม่เปิดดูเลยในไลน์
สามปีข้างหน้า นะครับ และปัจจุบันนี้นะครับปีนี้ก่อนเลย
ไม่สนใจไม่อะไรเนี่ย
เหรียญนะครับของเรา
อันนี้ต้องให้เวลา แต่มาแน่ๆนะคะแต่ติ๊กเนี่ยที่บอกพี่ส่งลิงก์ให้ติ๊กหน่อยติ๊กอยากเข้าฟัง
จะ ใช้เทรดหุ้นอเมริกาได้นะครับปีสองพันยี่สิบห้า เหรียญนะครับของเราจะขึ้นกระดาน Binance นะครับ
พอพี่คมมี่เข้า เปิดประชุมติ๊กฟัง
และเหรียญของเราไอ้บล็อกเชนของเรานะครับ
สิ่งที่นะคะพี่คมมี่อธิบายมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบห้านี้ก็จะ launch เช่นกันนะครับ ก็สามารถจะส่งผลให้ทั้งเหรียญเอ็มซี
เนี่ยเดี๋ยวติ๊กจะให้ดูนะ
เหรียญ Paynet มีราคาที่สูงขึ้นแน่นอนครับ
เห็นไหมคะวันนี้เราพูดข้อมูลในเว็บไซต์เลย
และวันนี้เรายังมีเป้าหมายใหญ่นะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะใครที่
อีกสาม ปีข้างหน้า จะนำเข้าสู่ตลาด
อันนี้เขาเรียกว่าระบบฝาก
NASDAQ นะครับ ไอ พีโอ
ใช้ยู เอสดี
และ
ที เป็นตัวกลาง
มี member นะครับมากกว่า สิบ ล้าน
แล้วเราจะได้ ยู เอสดีทียังไง
User นะครับ และที่สำคัญครับ เราจะเป็น
เราจะต้องมีกระดาน Exchange ของคนไทย
Top ไฟว์ กระดานเทรด หนึ่งในห้าของโลกให้ได้นะครับ
เอาเงินไทยบาท
ภายในปี สองพัน
นะคะอ่ะถ้าสมมติวันนี้เราจะซื้อที่กระดานไทย
ยี่สิบแปดหรือสองพันสามสิบนี้ครับ นี่คือเป้าหมายนะครับของ
Binance
FMCPAY ของเรานะครับ
เราก็มาที่นี่
วันนี้เราอยู่กับคนที่มีเป้าใหญ่
ขั้นตอนที่หนึ่งคือ
เป้าหมายใหญ่ เราย่อมที่จะนะครับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน
เราจะต้องสมัครก่อนนะคะเค วายซีให้ผ่าน แต่อันนี้ เค วายซีง่ายค่ะ สองนาทีก็ผ่าน
และวันนี้นะครับ
เพราะเขาใช้ เอไอตรวจสอบ
เรามีบุคคลอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณท็อปจิรายุสนะครับ
โดยใช้ไทยไอ ดี ยืนยันตัวตนจะผ่านง่ายมาก
เป็นนานครับที่ใช้เงินส่วนตัวมากกว่าสิบล้านบาทต่อปี
เห็นคุณพิคัฒเห็นตรงนี้ไหมคะ
เพื่อที่จะไปเข้าร่วมประชุมนะครับ
หมายความว่าทำไมเราต้องมีกระดานนี้เราจะต้องเอาเงินไทยบาทมาฝากเข้าไป
กับผู้นำระดับโลก อ่านะครับ Economic Forum นะครับ
นี่ค่ะ
ซึ่ง
เห็นไหมคะ
ในการประชุมนะครับก็สรุปมาว่า
ถ้าเป็นคนไทยก็เลือกเงินไทยบาท
จะ ต้องแก้ปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ถ้าเป็นประเทศอื่นล่ะ
และภาวะของเศรษฐกิจโลกนะครับ
ก็เอาเงินของประเทศนั้นๆ
โดยใช้คริปโตเคอเรนซีเป็นตัวนำครับ
นะ เนี่ยค่ะจิ้มเลย
วันนี้
คุณจะฝากเท่าไหร่
เราอยู่ในเทรนนะครับ เราอยู่ในยุคของคริปโตเคอเรนซีนะครับ
สมมติว่าวันนี้เราจะ staking สักสามพันเหรียญ
คาดการณ์ว่านะครับอีกสิบ ปีข้างหน้า ตลาดของคริปโตเคอเรนซีนะครับจะเติบโตขึ้นถึง
เราจะต้องเตรียมนะคะยูเอสดอลลาร์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่ง
สามพันสิบเหรียญ
ร้อย trillion หรือ หนึ่งร้อย ล้านล้านล้านครับ
เพื่ออะไรค่าธรรมเนียม
ปัจจุบันตลาดคริปโตนะครับอยู่ที่สามล้าน
เพราะวันนี้เวลาเราโอนออกจากกระดานนี้ก็เสียค่าธรรมเนียมหนึ่ง
trillion นะครับ
ยู เอส ดอลลาร์
สาม ล้านล้าน trillion จะเติบโตขึ้นอีกสามสิบ
พอเราโอนจากเหรียญ
เท่าครับ
Paynet มาที่ staking เราเสียอีกห้า Paynet
นี่คือมูลค่าของตลาดคริปโตที่จะเติบโตขึ้นในอนาคต
มันจะต้องเผื่อ เพราะฉะนั้นให้เกินก่อนอย่าขาด
เราอยู่ในยุค เราอยู่ในเทรนด์เราอยู่ในกระแสครับ
นะคะ
และวันนี้รัฐบาลเองนะครับ
เราก็ใส่จำนวนเงินไทยบาทตรงนี้แล้วติ๊กตรงนี้แล้วก็กดยืนยันข้างล่างนี้ค่ะเห็นไหม
ก็ได้ ให้การสนับสนุนนะครับว่า ขอบคุณนะครับ นี่นะครับ คุณท็อปจิรายุสให้สัมภาษณ์ว่าขอบคุณรัฐบาลไทย
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องมีที่ติ๊กบอกมันจำเป็น
และกระทรวงการคลังที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัล
พอเราโอนเงินเข้ามานะคะ
ด้วยมาตรการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
เงินมันจะมาอยู่ตรงไทยบาท
สำหรับ Capital Gain
ตรงนี้
ถือเป็นก้าวสำคัญของไทยสู่การเป็น
และเราก็มาซื้อเหรียญ ยู เอสดอลลาร์
digital
ยู เอส ดี ที ค่ะที่นี่
asset hub ระดับโลกครับ วันนี้
โดยมาที่ Market
ปลอดภาษีในเรื่องของการซื้อขายทรัพย์ดิจิทัลนะครับ
นะคะแล้วก็ไปที่ Spot ข้างบน
ห้า ปีครับยกเว้นภาษีได้บุคคลธรรมดานะครับ
เนี่ย แล้วก็ไปจิ้มที่ ยู เอสดอลลาร์
นี่คือการส่งเสริมภาคของอุตสาหกรรมในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีครับ
เห็นไหมคะ เราก็ไปซื้อเหรียญ
วันนี้
เนี่ยค่ะ
เราได้รับโอกาสนะครับเรามองเห็นโอกาส
วันนี้เราจะ staking เท่าไหร่ดี
ผมเองก็ขอบคุณนะครับวันนั้น
สามพัน
ที่ได้รับโอกาส
แสดงว่าเราต้องใช้อยู่ที่
นะครับ ที่ตัวเองเปิดโอกาสไม่ปิดบังโอกาส
สามพันสิบ เหรียญ
และวันนี้
ใช้เงินเห็นไหมคะไม่ถึงแสน
ถือว่า ได้รับโอกาสที่ดีสุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียว
เพราะอะไรยู
จึงตัดสินใจนะครับใช้โครงการ
เอสดอลลาร์มันถูก
Pay Staking ของเรานี่แหละครับใช้เป็นเครื่องมือเพื่อสร้างกระแสเงินสดครับ
แต่เราต้องเผื่อ หักหน้าที่จ่ายด้วยนะคะที่นี่
ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของหนี้สิน
สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าแสนหนึ่งก็หักไปสามร้อย
สร้างงานสร้างรายได้ และสร้างความร่ำรวยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับโครงการนี้เป็นอย่างมาก
แสดงว่า เหรียญตรงนี้มันจะไม่พอ ถ้าเป็นไปได้ก็เผื่อมาสัก เก้าหมื่นเก้าพัน
ตั้งแต่ทำโครงการนี้มานะครับผมก็ได้ใช้หนี้ไปบางส่วนนะครับเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ก็ได้ หรือเก้าหมื่นแปดพัน ถ้าเราซื้อเองนะ แต่ถ้าฝาก upline เนี่ย ถ้าสามสิบสอง
เริ่มที่จะมีรถ
อย่างเงี้ยท่านต้องโอนมาสักสามสิบสาม
นะได้ขับเป็นของตัวเองนะครับจากที่บอกว่า อ่ารถก็โดนยึดโดนอะไรหมดนะนะครับไปเจอปูสา
เผื่อไว้ นะคะ เห็นไหมคะ นี่แหละที่ติ๊กบอกว่าทำไมต้องมี
อุบัติเหตุนะครับก็ประกันก็ไม่มีนะครับไม่มีรถขับ
พอเรากดซื้อเหรียญ
นะก็ต้องใช้รถของญาติพี่น้องของพี่นะครับปัจจุบัน
เราก็จะได้เหรียญยูเอส ดี ที มา
ถือว่าได้ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งและก็ได้ส่งมอบโอกาสนี้ให้กับเพื่อนๆครับ
นะคะซึ่งมันจะโชว์อยู่ตรงนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะโอนยูเอส
ต้องขอขอบคุณนะครับโครงการนี้เป็นอย่างมากนะครับสำหรับผมเองก็เป็น
ดีทีเนี่ย ไปที่กระดานของเรา
นักลงทุนคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้เป็นนะครับ
เนี่ยค่ะ แสดงว่าวันนี้เรามีไทย Binance เราต้องมีกระดานเรา
พนักงานของบริษัทนะครับเป็นอย่างใด
เพื่อเอาเหรียญยู
นะครับข้อมูลที่นำเสนอวันนี้ก็เป็นข้อมูลที่
เอสดอลลาร์นะคะ มาซื้อเหรียญ PayNet
จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย
พอเราโอนมาปั๊บนะคะยู เอส ดอลลาร์ก็จะโชว์อยู่ตรงนี้
ไว้ณที่นี้ด้วยครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จกับโครงการ Pay Staking ของเราครับ
แล้วเราก็ไปซื้อ PayNet
ขอคืนไมค์กับ เอ็มซีครับ
คือเหรียญนี้
สวัสดีครับ
ไม่ได้จับเงินเลยนะเงินในอากาศ
คุณโทนี่บอกว่าให้เราเก็บเหรียญ
เนี่ยค่ะเราแตะตรงนี้
เอฟเอ็ม ซีนะครับ ให้ได้เยอะๆ เพราะ
เราจะกดตรงนี้ก็ได้เลย
มีโอกาส ไปขึ้นที่หนึ่ง
นะคะ
ดอลลาร์นะครับดูเดี๋ยวดูว่าเหตุผลทำไมให้เก็บที่หนึ่งดอลลาร์นะครับ
โดยการที่ เราไม่ได้ขายนะคะ เราก็กดซื้อ นี่ค่ะ
นี่คือเหรียญที่ไม่มีวาฬไม่มีกองทุนนะครับ
วันนี้เราโอนมา
ที่เข้ามาปั่นเข้ามาป่วน
เท่าไหร่เมื่อกี้เราซื้อมาที่
เหรียญ
สามพันกับสิบ
ค่อยๆขึ้นนะครับ
เหรียญ
ปรับตัวขึ้นแล้วก็ออกข้างนะครับย่อนิดนึงแล้วก็ปรับตัวขึ้น
ตรงนี้มันจะขึ้นอยู่ที่สามพัน
นี่คือความเสถียรนะบอกเลยว่า
เก้าเหรียญ
โอกาสนะครับของเหรียญที่จะเติบโตขึ้นในอนาคตนะครับ
นะคะเห็นไหม ดูนะดูตามติ๊กนะคะ
เป็นไปได้สูงนะนะครับ
สามพันเก้าเหรียญ
และมาดูนะครับในส่วนของ
ดอลลาร์เราจะได้ PayNet
อ่าเว็บไซต์นะครับเพิ่มเติมในส่วนของ
สามพันห้าร้อยสามสิบสองเหรียญ
ระบบ Ecosystem ครับ วันนี้ Heyo Trip นะครับเป็นแอปพลิเคชันของการท่องเที่ยว
นี่คือขั้นตอน แสดงว่าอันนี้คือการเตรียมการแล้วนะที่คนจะ staking
วันนี้ถ้าดูนะครับค้นหาในเมืองไทยมีที่พักนะครับ
นะคะ
เยอะมากครับ
เราโอน ยูเอสดอลลาร์มาซื้อ
วันนี้นะครับ
PayNet ก่อน
เยอะมาก
พอกดซื้อปั๊บ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ เหรียญ PayNet ก็จะโชว์อยู่ตรงนี้
ภูเก็ตนะครับมีมากกว่าหนึ่งพันสี่ร้อย ห้องพักเลยทีเดียว
สามพันห้าร้อยสามสิบสอง
นะครับ
เหรียญสมมติ อันนี้พร้อมแล้วนะ พร้อมที่จะเตรียมไป staking สามพันละ
มี อ่าบุรีรัมย์นะครับ
ทีนี้เราก็เข้าระบบนี่ค่ะ
มากกว่า หกสิบเจ็ดนะครับ
มาเลือกเลย
มีแบงกอกมากกว่า
นี่
สามพัน ห้องพักนะครับเชียงใหม่เชียงราย
สามพันเหรียญได้เก้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนไม่ต้องชวนใคร
นะครับสามารถที่จะเข้าไปเช็คได้หมดเลยนะครับเชียงรายเชียงใหม่ไหมหนึ่งพันกว่า
ได้เดือนละสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญ
ภูเก็ตนะครับ มีมากกว่าหนึ่งพัน
คิดเป็นเงินไทยก็เอาสามสิบสอง ไปคูณก็พันเก้าพันบวกบวก
สี่ร้อยแห่งครับ อ่ะลองเพิ่ม
ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
ลองเข้าไป search ดูนิดนึงครับ
ทุกเดือนจนถึงยี่สิบสามเดือน
ที่พักราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เราลองเลือกนะครับราคาที่เป็น
เราได้ครบทั้งหมดสามร้อยสิ สิบเปอร์เซ็นต์
lowest price นะครับ ราคาที่ถูกที่สุดแล้วกัน
แสดงว่าวันนี้เราฝากสามพันเหรียญ
เห็นไหมว่าราคา เริ่มต้นอยู่ที่เก้า
เราจะได้กลับมา
ดอลลาร์หรือ สิบดอลลาร์นะครับราคาแค่
เก้าพันสามร้อยเหรียญ
สามร้อย
ในเวลา
กว่าๆนะครับช่วงนี้เป็นหน้า low นะครับราคาเราก็สามารถ
สองปี คุ้มไม่คุ้ม
จองที่พักโรงแรมได้ในราคาที่
ที่ว่าคุ้มกว่าธนาคารอีกนะ
ถูกนะครับ เห็นว่าเลือกได้ครับวันนี้เราสามารถ
และที่สำคัญมันคุ้มกว่านั้นตรงไหน
จองที่พักโรงแรมนะครับได้จริงๆ
ก็ติ๊กบอกแล้วว่าวันนี้เราเอา ยู เอส ดอลลาร์มาซื้อเปเน็ต
นะครับ พามาดูในส่วนของภาพรวมทั้งหมด
อันนี้หน้าจอมันค้างนานนะเดี๋ยวติ๊กจะขอ refresh ก่อนเนาะ
จองที่พัก จองไฟล์บินต่างๆนะครับได้ทั่วโลกครับ
เดี๋ยวเข้าใหม่
และยังมีส่วนลดนะครับอีกมากมาย
อ่ะ คือวันนี้ไอ้ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์เขาให้เราเนี่ย
เมื่อจองผ่านแอปพลิเคชันของเรานะครับ ทั้งเอเชียยุโรปนะครับโอเชียเนียนะครับอเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะครับ
อันนี้คือกำไรเรานะคะ ส่วนจุดหลักๆคืออะไร เราต้องการถือเหรียญนี้เพื่อรอราคาที่มันขึ้นไปที่
รวมถึงเที่ยวบินต่างๆ ก็เข้าร่วมอย่างมากมายนะครับกับโปร การ Paynet ของเราที่สำคัญนะครับ
หนึ่งร้อยดอลลาร์
ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น
แสดงว่าวันนี้ เราฝากนะคะ
จองที่พักโรงแรมหรือ
สามพันเหรียญ
นะครับไฟล์บินต่างๆ เราสามารถใช้เหรียญ
ใช้เท่าไหร่นะอ่ะไปดูกันนี่ Active Confirm
เอฟเอ็มซี เหรียญ PayNet เหรียญยู ทีเหรียญ Bitcoin เหรียญ Ethereum แล้วก็เหรียญ
เท่าไหร่คะ
Tron ซึ่งเป็นเหรียญที่อยู่ในกระดานเทรดเอฟ
สามพันห้าร้อยสิบเก้าเหรียญ
เอ็ม ซี Pay ของเราเนี่ยนะครับ เราก็สามารถทำธุรกรรม
เมื่อกี้เราไปซื้อสามพันเก้า
ได้เลยครับ
เหรียญ เราได้มาสามพันห้าร้อยสามสิบ
มาดูในส่วนของ CoinCap News นะครับ
กว่าเหรียญ แสดงว่ามันพอไหมพอ
วันนี้รู้ได้อย่างไรนะครับธุรกิจของเรา
เพราะค่าธรรมเนียมที่เราโอนออกจากกระดานต้องเสียห้าเหรียญ
เราเป็นสปอนเซอร์หลักเห็นไหมครับว่าเรามีเหรียญ PayNet นะครับและเหรียญ เอ็มซี
เผื่อมันขึ้นเผื่อมันลง
เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับสำหรับ
แสดงว่าตอนนี้เราเก็บเหรียญเปเน็ตอยู่กับเราแล้วฝากไว้เลย
เว็บไซต์สำหรับตรวจสอบเหรียญ list เหรียญนะครับ CoinCap News ครับ
สอง ปี ฝากบนบล็อกเชนค่ะ ไม่ต้องกลัว
และเหรียญทุกๆเหรียญที่
วิธีการทำยังไง
list อยู่บน CoinCap News
ท่านต้องแคปหน้าจอตรงนี้
ก็ได้รับการโปรโมทได้รับการประชาสัมพันธ์นะครับ ผ่านช่องทางของ
แล้วก็เวลาให้ทำเสร็จภายในเวลาที่โชว์
New เอฟเอ็ม ซี Pay สร้างความเข้มแข็งสร้างระบบชุมชนนะครับที่
แล้วหลังจากนั้นท่านใช้นิ้วมือ
ส่งเสริมให้ระบบ Ecosystem ของเราได้เป็น
จิ้มตรงนี้ ทำไมต้องแคป
อย่างดีครับ
เผื่อวันนี้เราทำธุรกรรมพลาด
และวันนี้นะครับ
ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่า
เป้าหมายนะครับนี่คือนะครับ
เราจะต้อง staking หมายถึงว่าโอนเหรียญออก
Roadmap สี่ ปีที่ผ่านมานะครับสร้างเสร็จหมดแล้ว
หมายความว่าเท่าไหร่คะสามพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญนะ
ปีสองพันยี่สิบห้านะครับ
เพราะอะไรมันมีทศนิยม
จะ list on Binance
บางท่าน โอนมาแค่ สามพันห้าร้อยสิบเก้า
เมื่อเหรียญนะครับของเรา list on Binance ซึ่งเป็นกระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลก
มัน ไม่กดมันไม่ขึ้น Verify หมายถึงว่ามันไม่ Active
ย่อมส่งผลให้ราคาของเหรียญ PayNet นะครับ
เงินเราก็ไม่ได้นะคะ
มีราคาที่สูงขึ้นแน่นอนครับ
ขาดแค่ศูนย์จุดอะไรก็ไม่ได้
มาดูในส่วนของไฟล์ Mark Coin นะครับ
เพราะฉะนั้นให้ปัดเศษ
นะครับนี่คือข้อมูลที่ผมกล่าวมาข้างต้นมีที่พักมากกว่า
ให้เป็นจำนวนเต็ม นะคะ
ห้าล้านแห่งสามสิบล้านห้องพัก
อ่ะ สมมติติ๊กจะ staking สามพัน
หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศจากสนามบินกว่าหกพันแห่งครับ
จิ้มลายนิ้วมือ อันนี้ถ้าเราอยู่คนละที่
ซึ่งใช้ในแอปพลิเคชัน HeyYoTrip
แล้วก็ใช้วิธีแคปหน้าจอไว้
ใช้เหรียญ PayNet แล้วก็เหรียญ เอ็ม ซี เป็นเหรียญหลักครับ
แล้วเราก็มาที่กระดาษ
นี่คือ Roadmap นะครับ ที่เป็นระบบ Ecosystem ของเราทั้งหมดครับ
วันนี้เราก็มาจิ้มที่ PayNet
อ่านะครับ
ตัวนี้ นะคะ นี่ แตะ
โอเคนะครับ พามาดูในส่วนของเว็บไซต์แล้วนะครับก็พาย้อนกลับมาดูในส่วนของ
กดคำว่า withdraw คือถอน นี่ค่ะ
PowerPoint ครับ ให้ได้รู้ที่มาที่ไปของรายได้
แล้วมันจะให้เราวาง address
ว่าเอารายได้จากไหนมาจ่ายครับ
เมื่อกี้คัดลอกมาแล้วนะ
วันนี้
นี่ก็วาง
สรุปโครงการนะครับ
เห็นไหมคะ
Staking ของเรานะครับกับแพลตฟอร์มนะครับ
แล้วเราก็เลือก select ตรงนี้
เอเอฟ เอฟสองพันยี่สิบสี่นะครับ
แต่มันจะขึ้นแค่ทรอนเท่านั้นแหละมีมี chain เดียวเห็นไหม
ซึ่งการถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับกองทุนเหมือนกับ Validator นะครับ
ของเราใช้ chain ที อาร์ซียี่สิบคือ
เราเป็นกลุ่มย่อยที่เอาเงินเข้ามาร่วม
Tron Scan
Staking นะครับวันนี้
นะผ่านระบบบล็อกเชน
จุดเด่นของโครงการเลยนะครับ
ใส่จำนวนตรงนี้นะคะเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นโครงการตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
สามพันห้าร้อยยี่สิบ
ผลตอบแทนคงเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงตลอด
เหรียญ
สี่ปีเต็มที่ผ่านมา
แล้วก็กด withdraw
ย่างเข้าปีที่ ห้า ครับ
พอ withdraw เสร็จ
วันนี้ เรายังเปิดโอกาสให้เข้าร่วมสร้างธุรกิจขยายชุมชนไปกับระบบ Ecosystem ได้นะครับ
ขั้นตอนต่อไป อันนี้โค้ชชัยมาให้ข้อมูลอยู่แล้ว เดี๋ยวเข้าไปทำ
สามารถที่จะรับรายได้ปันผลสร้างกระแสเงินสด
แล้วหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราถอนจากตรงนี้
และสร้างมูลค่าเพิ่มสินทรัพย์ได้เป็นอย่างดี
ตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า verify
นะครับ วันนี้ ยกตัวอย่างในการ staking นะครับวันนี้หลายๆคน
แสดงว่าเรา staking เรียบร้อยละ
บอกว่าไม่เข้าใจในบทของการ staking การ
ผลลัพธ์มันจะขึ้นมาแบบนี้
staking มันสามารถที่จะเพิ่มทั้งจำนวน
convert convert
ปริมาณนะครับ เพิ่มทั้งจำนวนของเหรียญ รวมถึงเพิ่มทั้งมูลค่าของสินทรัพย์
convert convert แสดงว่าวันนี้ใครยังไม่ฝาก
ของเหรียญ PayNet
ไม่ขึ้น
ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมจะยกตัวอย่างกับแพ็กเกจสามพัน
ท่านจะดูเมนูต่างๆเหล่านี้
วันนี้นะครับ
ไม่ได้
สมมติวันนี้นะครับเราทำการนะครับซื้อแพ็กเกจ
นะคะ
สามพันโดยใช้เหรียญ
เพราะฉะนั้นวันนี้ไอสิ่งที่โชว์ตรงนี้
อ่านะครับดอลลาร์นี่ครับแพ็กเกจ สามพัน เพื่อที่จะไปซื้อเหรียญ
เฉพาะคนที่ staking เท่านั้นที่จะเห็น
PayNet ครับ จำนวนเหรียญ PayNet ที่จะได้ก็ขึ้นอยู่กับราคาของเหรียญ
อ่าทุกท่านดูนะอันนี้
PayNet ณปัจจุบันแต่ที่แน่ๆคือเราใช้สามพันยู
ทำไม นะคะ ติ๊กถึงประสบความสำเร็จ
เอส ดี ที ครับเพื่อไปซื้อเหรียญ PayNet แล้วมาทำการ staking ไว้บนแพลตฟอร์มของเราครับ
เมื่อติ๊กเข้าใจ ติ๊กเห็นแผน ไม่ต้องชวนใครก็ได้
เหรียญ PayNet เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ
ยิ่งเราชวนยิ่งเราโต
ซึ่งราคาตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างวันนี้
ตรงนี้แหละ เพราะติ๊กเชื่อในระบบ network เครือข่าย
เมื่อ นะครับประมาณ เจ็ดแปดเดือนที่แล้วราคาอยู่ที่
เราไม่สามารถ นะคะรวยได้คนเดียวหรอก เราอยากให้เพื่อนๆรวยด้วยอยากให้พี่น้องเรารวย
ศูนย์จุดห้าดอลลาร์ครับ แต่ปัจจุบันราคาขึ้นมาที่
อยากให้คนที่รักคนที่ตามเรามารวยกันทุกคน
ศูนย์จุดแปดนะครับ ผมก็เลยขอใช้ข้อมูลนี้ในการยกตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ
ติ๊กตัดสินใจนะคะเลย เมื่อวันที่สิบสอง
จากการ staking นะครับตัวอย่างแพ็กเกจ
เห็นไหมคะ
สามพัน
สามพัน เหรียญ
รับปันผลเดือนละเท่าไหร่ครับเก้าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ได้เก้าพันกว่าเหรียญละแสดงว่าใกล้จะเต็มแล้วนะ
ต่อเดือน
แต่ไม่ห่วงนะคะเพราะว่า
จะได้รับปันผลเดือนละ สองร้อยเจ็ดสิบ
ติ๊กทำการตลาด
เหรียญนะครับสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ และ
นะคะ
เมื่อเราทำการเปลี่ยนนะครับ
โดยที่วันนี้
convert
ไอ้ตัวที่ติ๊กเก็บเหรียญมันอยู่ข้างล่าง
เปลี่ยนจากยู เอส ดีที เป็นเหรียญ PayNet
ไอ้รหัสเนี้ยเป็นรหัสที่ติ๊กทำงานบริหาร
เราก็จะได้เหรียญ PayNet นะครับ เป็น
นะ เพื่อเอารายได้ตรงนี้
จำนวนทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบเหรียญ
ไปสร้าง passive ให้กับตัวเอง
ต่อเดือน
คือไปเก็บเม็ดที่อยู่ข้างล่าง
เมื่อเราเก็บสะสม
อันนี้ อันนี้เทคนิคของติ๊กเองนะ
เราไม่มีความเดือดร้อนนะครับ
แต่ตัวบนเนี่ยเติมเรื่อยๆค่ะเติมเพื่ออะไรเรามีค่าการตลาดเข้ามา
เราถือครองไว้ สะสมเดือนที่หนึ่งเดือนที่สอง
เพราะวันนี้ติ๊กไม่ได้บอกว่าติ๊กไม่ชวนใครตอนแรกว่าจะไม่ชวนแหละ
เดือนที่สาม จนครบสิบสองเดือน เราจะสามารถสะสมเหรียญ PayNet ได้ทั้งหมดนะครับก็คือ
แต่พอไปชวนแล้วเอาทุกคนรับทุกคน อยากทำทุกคน อยากสำเร็จทุกคนโอ้ยเราเนี่ยแบบดีใจ
เอา ห้าร้อยสี่สิบเหรียญต่อเดือนนี่แหละครับ คูณที่สิบสอง จะได้รับเหรียญ PayNet ทั้งหมด
ตอนนี้ติ๊กทำงานที่บอกติ๊กบอกเลยเนาะเมื่อคืนก็นอนตีสอง
หกพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ PayNet นะครับนี่คือยกตัวอย่างนะว่าเหรียญราคา PayNet ยังคงอยู่ที่ราคา
ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเพราะติ๊กรู้ว่าแววตาคนที่เราไปคุยด้วยอ่ะ
ศูนย์จุดห้า อยู่นะครับ
มันเหมือนว่าเราไปให้พลังเขา
และถ้าเราถือครองไว้
ให้กำลังใจให้พลังให้หนทาง
จนกระทั่งเหรียญ PayNet มีราคาที่สูงขึ้น
เขาจะพลิกชีวิตได้
ไปจนถึงห้าดอลลาร์ต่อหนึ่งเหรียญ
เหมือนที่เราพลิกชีวิต
แล้วเราค่อยขายครับ
เห็นไหมคะว่าวันนี้ติ๊กไม่ต้องรอถึงสองปีเลย
เพราะเรามีเหรียญ PayNet อยู่เท่าไหร่ครับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบเหรียญ
ติ๊กใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือน
คูณด้วย ห้า ดอลลาร์ครับ
อันนี้ก็คือวันที่แปดกุมภาเห็นไหมคะ
จะมีมูลค่าถึง สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ดอลลาร์
ทำไม เพราะติ๊กทำทีม
หรือคิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ
นะคะโดยช่วยซ้ายกับขวา
มูลค่าของสินทรัพย์
ง่ายๆเลย
เงินเหรียญ PayNet ครับ
นะคะ แล้วนี่คือสิ่งที่
จาก หกพันสี่ร้อยแปดสิบ
เป็นผลลัพธ์
ครับ และถ้าเรายังถือครองไว้เราไม่ขายนะหกพันสี่ร้อยแปดสิบยังเหมือนเดิมนะจำนวนเท่าเดิมนี่แหละนะครับสิบสอง
นะคะ วันนี้ ติ๊ก staking สามพันเหรียญติ๊กมีรายได้ นะคะ
เดือน
เดือนละ เก้าพันบวกบวก
แล้วเราไปขายที่ราคาที่ สิบ ดอลลาร์ครับ จะส่งผลให้เรามีสินทรัพย์ที่มีมูลค่าถึง
จากวันนั้นหนึ่งแพ็กเกจ
สองล้านสองแสนบาทโดยประมาณเลยทีเดียวครับ
วันนี้ติ๊กมีทั้งหมดสิบหก แพ็กเกจ
และถ้าเรายังถือครอง
และเดือนนี้ค่ะ
แล้วเราค่อยไปขายที่ราคา หนึ่งร้อยดอลลาร์ล่ะ
ติ๊กบอกว่า
นะครับ
การทำงานของติ๊กติ๊กมีเป้าหมาย
เราก็จะสามารถมีมูลค่าสินทรัพย์ถึง
จากเดือนแรกที่ติ๊กเข้ามาติ๊กบอกว่าติ๊กจะสร้างคอนโดให้ตัวเองได้เดือนละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ยี่สิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียว จากการลงทุนแค่ครั้งแรกแค่ สามพัน เหรียญหรือประมาณ
เดือนแรกหนึ่งเดือนที่สองก็อีกหนึ่งเดือนที่สามก็อีกหนึ่ง
หนึ่งแสนบาทครับ
แต่ทุกท่านรู้ไหมคะ เดือนที่สี่เนี่ยมาสี่เลย
แล้วราคาเหรียญ PayNet นะครับ จะไปขึ้นที่ ห้า ดอลลาร์สิบดอลลาร์
เดือนที่ห้าเนี่ยมาห้า
หนึ่งร้อยดอลลาร์ มันเป็นไปได้หรือนะครับ
มันรวมเป็นเก้าอ่ะ
มีที่มาที่ไปครับ วันนี้มาดูว่า
แต่พอเดือนที่หกเดือนที่แล้วอะค่ะ
เมื่อเทียบกับเหรียญรุ่นพี่ของเราครับ
ติ๊กตั้งไว้ว่าติ๊กจะทำแค่ห้าคอนโด
โอกาสรวยที่เรา เคยหายไปนะครับ
มันทะลุมาเจ็ด
อย่าง Bitcoin วันนี้นะครับ Bitcoin เป็นเหรียญประจำบล็อกเชนของ Bitcoin ครับ
นี่คือเป้าที่แบบโอ้โห
Ethereum ก็เป็นเหรียญประจำบล็อกเชนของ Ethereum นะครับ
ต้องขอบคุณทีมงาน
Bitcoin ราคาเริ่มต้นอยู่ที่แค่
ที่วันนี้เราจับมือ
ประมาณ สอง บาท สาม บาทนะครับ จากการซื้อขาย
มันคือพลังทีม
ปัจจุบันเติบโตขึ้นมา สอง ล้านกว่าเท่าสามล้านกว่าบาทครับ
ผลลัพธ์มันเลยออกมาแบบนี้ แล้ววันนี้ไม่ใช่แค่เรานะคะ
Ethereum ราคายี่สิบเอ็ดบาท นะครับ
ทีมงานที่ตามมาเราตั้งเป้าหมาย
ปัจจุบัน ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาท เติบโตขึ้นมาถึง
Diamond ติ๊กสามารถทำให้ทีมงานติ๊กขึ้น
หนึ่งหมื่นสี่พันเท่าครับ
Diamond ได้
และผมก็รู้จักกระดานเทรดครั้งแรกก็คือกระดาน Binance
ทำให้ขึ้น Sapphire ได้ทำให้ขึ้น Ruby ได้อะสามสี่คน
เหรียญ บี เอ็นบีราคาเริ่มต้นอยู่แค่สี่ บาทครับ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณสองหมื่นบาท
แต่สำหรับติ๊กเป้าหมายติ๊กก็ทะลุ
เติบโตขึ้นมาเจ็ด เท่า
นะคะเกือบ Double Diamond
ผมก็ซื้อเหรียญ บีเอ็น บี ครับ ซื้อไว้เป็นค่าธรรมเนียมแค่นั้นเองครับ
แต่เดือนนี้มันตั้งเป้าแล้วอะ
แล้วก็ไปซื้อเหรียญ Bitcoin ซื้อ เหรียญ Ethereum ครับซื้อมาขายไป
Double Diamond มันต้องมา
ซื้อมาขายไปครับ
และสิ่งที่เรา
จนสุดท้าย ไม่ได้ถือครองไว้สักหนึ่งเหรียญเลยครับเราขายหมดครับ
จะทำตรงเนี้ย เราจะต้องสร้าง passive ให้เรา
ถ้าเรารู้งี้ครับว่าโอกาสที่เหรียญนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้นำค่ะ
Bitcoin Ethereum หรือ บี เอ็น บี
ตรงนี้ที่เรา staking นี่คือ passive ให้กับตัวเรา
จะราคานะครับเติบโตได้ถึงปัจจุบันนี้
เทคนิคเมื่อเราทำการตลาด
นะครับเราก็คงจะไม่ขายหรอกครับ
ได้เท่าไหร่ให้เราไป staking เพื่อเก็บ
เราก็เก็บไว้ทั้งหมดนะรู้งี้เห็นไหมครับ
นะคะสินทรัพย์เราให้ได้มากที่สุด
เราเสียโอกาสครับ Solana เช่นเดียวกัน เป็นเหรียญประจำบล็อกเชนของ Solana นะครับ
เดือนที่แล้วค่าการตลาดติ๊กอยู่ที่หกแสนกว่าบาท
ไม่มีบล็อก ไม่มี Exchange นะครับไม่มีระบบ
คอนโดติ๊กเซิงติ๊กเปิดทั้งหมดเจ็ดคอนโด
Ecosystem แต่สามารถเติบโตได้ถึงห้าร้อยเท่าครับ
เจ็ดคอนโดใช้เงินเจ็ดแสนทุกท่านเห็นไหมคะ
และวันนี้เรารู้แล้ว
แต่คอนโดที่ติ๊ก staking ตรงนั้นติ๊กมารวมกันเพื่อที่จะสร้าง passive ให้ตัวเอง
ว่าเหรียญ PayNet เป็นเหรียญประจำ บล็อกเชน และมีระบบ Ecosystem ครับ
ยังไม่ได้ใช้นะแต่ติ๊กเก็บมันก่อน
เหรียญ เอฟ เอ็มซีเป็นเหรียญประจำบล็อกเชน และเป็นเหรียญประจำกระดาน เอฟ เอ็ม ซี Pay ของเราครับ
เพราะวันนี้ เรารู้ว่าเราทำอะไร
และเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบแปด มีแผนที่จะเข้าไอ
การตลาดเดือนที่แล้วทะลุเป้ามากเลย
พีโอตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ครับ
ต้องขอบคุณทีมงาน
ส่งผลให้อีก สาม ปีข้างหน้านะครับที่โค
นะคะทะลุไปถึง